สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ประกวดนางงามกัน เย่ๆไปดูกันเลย โห อยากประกวดนางงามแบบแม่จังเลยอะ ไหนดูเว็บนี้ซิมีไหม รับประกวดนางงามเพิ่มอีกสองคน เฮ้ยต้องถามรายละเอียดแม่ ต้องบอกรายละเอียดกับแม่ก่อนไหนดูซิดูรายละเอียดซิ เอ่อให้เช่าชุด อ่าอุ้ยชุดสวยทั้งนั้นเลยอะเฮ้ยเอาเว็บนี้เลยแล้วกันอยากประกวดนางงามมานานแล้วอะไปขอแม่ดีกว่า คุณแม่คะ อะไรล่ะจ๊ะหืหนูอยากประกวดนางงามอะค่ะ ประกวดนางงามเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะหนูอยากเป็นแบบแม่นะคะ อืมได้สิจ๊ะ จริงๆเหรอคะคุณแม่ อืมแต่ว่าลูกอะ ต้องทำให้ดีที่สุดนะเข้าใจไหมจ๊ะไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลลูกก็ต้องทำให้ดีที่สุดเข้าใจไหม เข้าใจค่ะคุณแม่ งั้นเดี๋ยวหนูไปลงเลยนะคะว่าหนูจะเข้าประกวดเออนางงามด้วย ได้จ้ะทำให้ดีด้วยนะจ๊ะ อ่าแล้วประกวดวันไหนล่ะ เดี๋ยวหนูขอไปดูนะคะ จ้ะ โหสิบเก้าธันวาเดี๋ยวไปบอกแม่ก่อน ต้องเตรียมชุดเลย แม่คะสิบเก้าธันวาค่ะ ก็อีกนานนิดนึงนะลูก ค่ะคุณแม่เขามีให้เช่าชุดด้วยนะ มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ งั้นลูกก็จัดไปเลยสิจ๊ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่จ้ะ จริงๆลูกไม่ต้องขอบคุณแม่หรอกนะ ลูกก็แค่ขอบคุณตัวเองแล้วบอกว่าต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็ต้องมีความกล้าแสดงออกด้วยนะจ๊ะไม่ว่าลูกจะได้รางวัลหรือไม่ได้ ค่ะคุณแม่หนูสัญญานะคะ จ้ะเดี๋ยวหนูจะไปเชียร์พี่ด้วยนะ ได้เลยจ้าน้องรัก เฮ้ยในที่สุดก็ถึงสิบเก้าธันวานะลีลูก สักทีค่ะคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้ลิ้นพันกันหมดแล้วค่ะคุณแม่ แม่จะไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไงล่ะประกวดนางงามลูกสาวทั้งทีโอ้ยแล้วหนูลงชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกแม่นี่ตื่นเต้นมากๆเลยอะ ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วชุดก็ไปใส่ที่นั่นเลยใช่ไหมรู้ไหมเนี่ยว่ามันไปทางไหน รู้ค่ะก็ที่เดียวกับที่แม่ที่แม่เคยไปเลยค่ะ อ๋อจ้ะมาเดี๋ยวแม่ทำผมให้สวยๆเลยอ่ะเปลี่ยนสีผมหน่อยไหมเนี่ยถ้ามียาย้อมผมอยู่นะเป็นสีน้ำตาลนะจะเอาไหมลูก เอาก็ได้ค่ะคุณแม่แล้วแต่ลูกนะไม่ต้องก็ได้ถ้าจะเอาก็เอาหรือถ้าจะไม่ย้อมจะเอาสีนี้ก็แล้วแต่ลูก เอาสีนี้ดีกว่าค่ะแม่ จ้ะ อืมเดี๋ยวแต่งหน้าให้สวยๆเลยละกันนะ ใช่พี่พี่สวยจังเลยนะวันนี้วันนี้ แหม จะเอาเงินรางวัลจากพี่หรือเปล่าเนี่ย เปล่าไม่มีอะไร ไม่ได้เลิกลักเลยนะ แหมไม่ได้เลิกลัก เฮ้ย ดีใจสุดๆเลยย่าในที่สุดก็จะได้ไปเป็นนางงามละ แต่ต้องดูก่อนว่าจะได้รางวัลหรือเปล่า ถ้าได้รางวัลนะปีหน้าหนูก็ยังได้เป็นอยู่ค่ะแม่ ดีมากเลยจ้ะ งั้นหนูต้องทำให้ได้แบบแม่นะ แต่พอแก่แล้วเราก็จะมีแบบของรางวัลแบบโอ้โหเต็มห้องเลย แบบแม่นี่แหละ ค่ะคุณแม่หนูจะตั้งใจทำนะคะ จ้ะ ลูกไปถูกใช่ไหมจ๊ะ ใช่แล้วค่ะคุณแม่หนูไปถูกแน่นอน จ้ะจ้ะงั้นก็ไปเลย แม่นะตื่นเต้นมากเลยเนี่ย ลูกสาวจะได้เป็นนางงามทั้งทีก็ต้องตื่นเต้นแบบนี้แหละ ตอนนั้นที่แม่ได้เป็นนะยายนี่ตื่นเต้นใหญ่เลย พอแม่มีของรางวัลเต็มบ้านนี่โอ้โห ยายนี่แบบภูมิใจกับตัวแม่มากเลยนะเนี่ย ใช่เหรอคะคุณแม่ ใช่สิลูก อืม <laughs> หนูก็แค่แซวคุณแม่เล่นนะคะเผื่อคุณแม่ขี้โม้ แม่ไม่ได้โม้เลยนะนี่อืม <laughs> รู้แล้วค่ะคุณแม่ ถึงแล้วไปไปเดินเข้าไปต้องเสียงเบาๆนะนี่ที่เนี่ย โอ้พัฒนาใหญ่เลย นี่ไงแฟนคลับมารอ ไม่ใช่แฟนคลับหรอกค่ะแม่เขามาเชียร์ อ้าวอ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อ่าเขามาเชียร์กันใหญ่เลย เออแล้วไปทางไหนอะคะ อ่ะเข้าไปในห้องนักแสดงไปเลือกชุดได้เลยค่ะ ค่ะค่ะ เปิดเลยใช่ไหมอะแม่ เปิดไปเลยลูกไปเดี๋ยวแม่ขึ้นด้วย เออผู้ปกครองกับเด็กกรุณารอข้างนอกนะคะ เขาไปเลือกให้ไม่ได้เลยเหรอคะ ฉันก็เคยเป็นนางงามที่นี่นะคะ อ๋อเลือกไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องตามใจเขา อ๋อค่ะค่ะค่ะ ปิดประตูด้วย อ่าสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า เรามาเป็นคู่แข่งกันแล้วนะเธอไปเลือกชุดเลย พวกเราสามคนรออยู่เนี่ยลุ้นอยู่ว่าจะเป็นใคร ที่แท้เป็นเธอนี่เองเธอสวยมากๆเลยนะเนี่ย ขอบคุณจ้า อืม ชุดว่ายน้ำสีนี้ดีกว่า นี่สวยดี แล้วก็เอาชุดราตรีเป็นแบบนี้นี่นี่อ่าชุดโอ้โหชุดนี้อลังการมาก เอาสีนี้ไปเลย สวยเลิศแน่ เดี๋ยว เออ แล้วเปลี่ยนเลยไหมอะเปลี่ยนเลยชุดแรกเป็นชุดนี้นะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มานั่งเลยจ้าโอ้โห เลือกสีได้แบบเลิศมาก อ่านะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้มีนางงามนะคะอยู่ในห้อง เอ่อ ผู้ปกครองและเด็กก็กรุณาไปยืนรอแบบว่าแฟนคลับคนอื่นหรือว่าแบบคนที่มาเชียร์นะคะ อ่าได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่บอก คือฉันจำไม่ได้แล้วอะค่ะ ตอนนั้นแม่ฉันก็มาตรงนี้เหมือนกันค่ะ ไปค่ะ เอ่อ เดินไปเลยค่ะ ค่ะค่ะค่ะดิฉันไม่ได้ไล่นะคะ แต่ว่ามันจะแบบ เออเหมือนแบบว่านางงามเขาจะเดินมาแบบไม่ไม่ถูกอะค่ะว่าเพราะว่าคุณอยู่ข้างหน้า ค่ะเดี๋ยวดิฉันเดินไปตรงนู้นก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะ พี่สู้ๆนะ อ่ะนะคะ ก็ขอเชิญคุณ จุวิตา และปริมิน และก็เออ สุวิสานะคะ แล้วก็ รัฐนิมนต์ทุกคนเดินออกมาได้ค่ะ โอ้ย สู้ๆนะ สู้ๆนะ สวยมากเลย ป๊าดสเปคเลยอะสเปคฉันเลย สเปคครับคุณ ขอโทษค่ะ พอดีฉันตื่นเต้นกับลูกสาวฉันโทษทีนะ เท่กันมากเลยอะสวย เลิศปังหมด โอ้โห สุดยอดกันเลยอะ ดิฉันขอเต้นด้วยนะคะโอ้โอ้ โอ้ยลูกสาวแม่สวยจังเลย พี่สาวฉันสุดยอดไปเลยอะ สวยมากเลย อุ้ย อ่ะขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะครับ ค่ะ แชะ โอเคได้รูปแล้วครับ ได้รูปอย่างสวยงาม พวกเขาสวยมากเลย เอ้ยใช่ใช่ใช่เขาสวยกว่า คนนี้สวยกว่านะ อย่าเถียงกันนะคะ เบาๆด้วยค่ะ ให้เกียรตินางงามด้วยนะคะทุกคน เออค่ะ ขอโทษค่ะเฮ้ย ชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดว่ายน้ำให้ทุกคนไปใส่ชุดว่ายน้ำมาสักครู่นะครับทุกคน ค่ะ อ้ายเลิศมากเลยอะทุกคนนะ ใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นสวยทุกคนเลยอุ้ยจะจะเลือกใครดีอะ อุ้ยลูกแม่สวยมากหืมสวยมากเลยอะลูก ใช่พี่เลือกชุดได้แบบโอ้โหสุดยอด ขอถ่ายรูปสักครู่นะครับ แชะ อ่าถ่ายเสร็จแล้วครับเดินต่อเลยครับ ไอ้ทุกคนดูดิ เท่กันมากเลยอะชุดว่ายน้ำเนี่ยสวยทุกคนเลย ใช่ ฉันชอบเสื้อแดงอะเสื้อแดงน่ารักอะ โห ตอนเดินคือแบบ สุดยอดชอบมากๆเลยอะชอบเสื้อแดงอะ ไม่ฉันชอบเสื้อเขียวเสื้อเขียวโคตรน่ารัก โอ้ยเสื้อน้ำเงินก็เท่เหมือนกันนะ อุ้ยตอนเดินคือแบบเท่กันมากๆเลยอะ อ้าย อ่ะและชุดสุดท้ายนะครับจะเป็นชุดที่อลังการวังเวอร์มาก ไม่ได้เวอร์หรอกแต่อลังการมากไปครับทุกคน เฮ้ยสวยทุกคนเลยอะชุดนี้ ขอถ่ายรูปสักครู่นะครับ ค่ะเร็วๆค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วครับ สุดยอดอ่ะ อุ้ยใส่รองเท้าส้นสูงแล้วยังยืนขาเดียวกันได้ด้วย สงสัยต้องซ้อมกันมาหนักแน่ๆเลย อยู่แล้วนะจ๊ะ อุ้ยนางงามแบบนี้สุดยอด สุดยอดเลยลูกแม่ อ่ะการประกวดงานงามก็ได้จบลงไปแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับทุกท่าน อ่ะเราก็จะมาประกาศคนที่ชนะเลิศในการ เอ่อประกวดนางงามนะครับ ไอ้เสื้อส้มเสื้อส้มเสื้อส้ม ไม่ไม่ไม่เสื้อเขียวดีกว่าสวยมากเลย ไม่เออเสื้อเออหัวแดงคนสุดคนสุดท้ายอะชนะดีกว่ามั้ง ไม่ไม่ไม่อ่ะเราจะมาประกาศกันนะครับคนที่ชนะเลิศก็คือ ใครอะใครอะ คุณจุวิไลครับ จุวิไลไหนอะคะอ๋อขอโทษครับผมอ่านผิดอ่านผิดเออจุวิตาครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ บอกแล้วคนสุดท้ายชนะแน่ อ้ายลูกแม่ชนะ สุดยอดเลยอะพี่ อ่ะขอแสดงความยินดีกับคุณจุวิตาด้วยนะครับคุณรู้สึกยังไงครับสัมภาษณ์หน่อยสิ <laughs> ก็รู้สึกขอบคุณคนที่แบบว่ามาเชียร์อะไรอย่างนี้มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าถามว่ารู้จักนางงามได้ยังไงก็คือเอามาจากคุณแม่เลยค่ะ อ้าวคุณแม่แสดงตัวหน่อยครับโอ้ อ้าวมีน้องสาวมาด้วยเหรอครับใช่ค่ะ อ่ะคุณแม่รู้สึกยังไงตอนนั้นที่เป็นนางรำแล้วชนะครับ ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ดีใจสุดๆเลยนะ อ่านี่เขาชนะเราก็ดีใจเหมือนกันค่ะอ๋อครับอ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ เอ่อไม่ใช่นางรำสิครับผมพูดผิดอีกแล้วเหรอเนี่ยโห พิธีกรก็แบบหลายตอนเหลือเกิน <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะพูดผิดแค่นิดๆหน่อยๆครับครับอ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการประกวดนางรำนะครับก็คุณจุวิตาก็จะได้เป็นนางรำต่อไปถึงปีหน้านะครับปีหน้าเราก็จะมีประกวดอีกนะอ่ะถ้าคุณชนะอีกคุณก็จะได้เป็นสุดยอดไปเลย ดีใจด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคนอุ้ยนางน่ารักจังเลยอ่ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว